Please won't you push me for the last time? Let's scream until there's nothing left. So sick of.
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Warframe นะครับ กับพวกเรา Sonar Eclipse นะครับ ตอนนี้เรามาลองโหมด พี วี พี กันนะฮะ แล้วแล้วผมจะให้ทุกคนรู้ว่ารู้เลยนะฮะ รู้เลยว่า Penta เนี่ย ปืนหรือโปร เก่งมาจากไหนเถื่อนมาจากไหนก็ตาม ถึกมาจากไหนก็ตาม ใส่เกาะดูเกาะนะฮะ เกาะผม เกาะผม เก้าร้อยสามสิบ นะฮะ ดูนะครับ ดูนะฮะ แต่ผมจะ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 ไม่ยอมตายในทันที ผมจะสู้ก่อนนะฮะ ผมจะทำให้ดีที่สุดกับผม จะทำให้ดีที่สุด จะทำให้ดีที่สุด เย้ย อื้อหือ ตามนั้นนะฮะ ปืนหรือโปรวะ แม่งเลย อารมณ์ประมาณว่า อืม อืม
เฮ้อเหนื่อยใจ
อืม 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 อืม
อืม
ว้าว ตกสายฟ้า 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 อือหือ อืม โอ้ย
จะ <laughs> กระโดดขึ้นกระดิ่ง
อารมณ์คำถามเยอะเลย สู้ยังไงดีวะ สู้มันยังไงดีวะเนี่ย ไม่มีทางสู้มัน เอาใหม่ดิ ใหม่ดิ ใหม่ดิ ขี้โกงนี่มา
ผมเปล่านะโกงยังไงอ่ะแค่นัดเดียวเองอ่ะ
แหม วันฮิตคิวอะ damage เหมียหลักหมื่นใช่ไหม
หืม
damage เหมียหลักหมื่นใช่ไหม
จะใช่เหรอ
ขอ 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 ของแป๊บหนึ่ง
จำได้ว่าโนว่าวิ่งเร็ว
สู้ยังไงมันดี ต้องใช้ ต้องใช้ปืนนี้ใช่ไหม ปืนนี้เหรอ โอเค จัดไป มา เข้ามา เข้ามาเลย เอื้อ เอ้ย กูยอมก็ได้ สู้มันยังไงดีวะเนี่ย
อืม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 ยี่
อืม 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 อืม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  ขี้โกงนี่หว่าเดี๋ยวอ้าว ขี้โกงนี่หว่า
โกงอะไรอ่ะก็โนว่ามี skill ให้ใช้มันก็ต้องใช้ดิ โอ้รู้บอกว่าจะเก็บให้มันได้สีนี่ยากแค่ไหน
นี่ขอเก็บสองทีก็ได้แล้ว
ได้ข่าวว่าเดินวนอยู่ที่ Energy ตั้งนานมันก็ไม่ยอมเกิดสักที
สองทีเอง
แล้วก็รอมันปรับอยู่ สงครามศึกแย่ง Energy เคยเห็นปะ เนี่ยทางเดียวที่จะสู้กับปืนได้ต้องมี Energy skill นะ
โอ
skill จงเจริญ้นะ
ได้ข่าวว่า Energy Energy อยู่ฝั่งเหมียว
เออใช่แล้วก็อีกอย่างเลยโนวาวิ่งเร็วกว่า
อืม
แล้วก็ ติดกำแพง
อืม โอ้ยชีวิต
น้ำลายจะไหล
นี่แหละนี่แหละคำถามเพนต้าปืนหรือโปร
เก็บกระสุน อืมอะไรแบบ อืม
อืม
โอ้โอ้โอ้อะไรช็อตตูดเหมียว รู้สึกรู้สึกเจ็บ ตรงนี้มีเลือด
เย้ชนะแล้วเว้ยชนะแล้วเว้ย
ระเบิดตัวเองตายเฉยเลย
ชนะแล้วชนะทีหนึ่ง
ลืมไปว่ากดคลิกขวามันระเบิด ลืมไปว่าตัวเองยิงทิ้งไว้นะฮะ อืม
อืม
ไม่ได้แล้วโอ๊ย
<laughs> คือว่าถ้าเกิดทุกคนถามว่าทำไมไม่เอาเพนต้ามาบ้าง ผมจะให้ทุกคนรู้นะครับว่า แม่งสู้ไม่ได้จริงๆ โอเค ก็ให้รู้เพียงเท่านี้กันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปละ อายเขา ไปดิ บอกให้ไปก็ไปดิ ยังอีก
อาจจะอะ
ยังอีก
ได้อาจจะไม่ใช่เพนต้าก็ได้
ใช่เลย
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ไม่ไม่ให้เสียเหรอ
อืม
อยากรู้สไนมันแรงแค่ไหน ขอลองสไนหน่อยดิ
เหมียวจะตายไหม
ไม่ได้เข้าเลยมั้งนะ
โดยปกติทั่วไปนะครับคือมันจะมีเกาะก่อนคือยังไงก็ไม่ตายง่ายๆหรอกอืม
<laughs> มันเข้าไหมถามจริง
ใช่กว่าจะเข้ากันนะ ถามอยู่แบบนี้เลื่อนรถไหม
หมดแล้ว
โอ้อ้าว
เอือ
เกิดอะไรขึ้น
ไฟดูด <laughs>
โดนท่าเหมียวใช่ไหม ไอ้ท่าหนึ่งเหมียวที่มันรอบตัว
อืม น่าจะใช่แหละ สไนมันก็โอ แต่แนะนำว่าโอโอกับมอนอะไม่โอไม่โอคน
นะ มาดูสิโอ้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 ประตูไม่ได้มาดิอ่ะ ไปแย่งจี้เดี๋ยวเถอะ
อืม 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 ไม่ดีมั้ง
ออกมาสิออกมาสิ
อืม ยิงไม่โดนอะเย้ย
เยอะ
อืม <laughs> นอนน่ารักมากเลย อย่าให้เอาเพนต้าบ้างนะเดี๋ยวก่อน
มันตั้งมาอย่างกับระเบิดเอาแบบว่าวางกับระเบิดไว้ว่าแต่ว่าเราจะไม่ไปกันหน่อยเหรอ
มันก็แบบ เออโอเค ก็เข็ดแล้ว ไปละ สวัสดีครับ
Because enough's enough, we're done. You told me think about it while I.